ได้นี่เธอก็พักเที่ยงเหมือนกันนี่
โอ้โห ที่ทำงานนางกับอันนี้โคตรไกลเลย
ฮะ ไม่ไกล นางก็นางแถวบ้านนางนี่
ก็บ้านนางก็ไกลกว่าตรงนี้อยู่นะ
ไกลหรอกไอ้ปางมันไม่เคยไกลหรอกร้านใดจ้าร้านบิงอ่ะ
ไกลปะล่ะ
ใกล้กว่าบ้านอีก
เออไกลอยู่
ดีค่ะพี่มิ้นดีจ้าน้องน้ำเย็น เดี๋ยวพี่มิ้นจะฝากตะกร้าคอนเฟกอ่ะน้องน้ำเย็นฝากซื้อคอนเฟกพี่มิ้นหน่อยสิจริงๆเหรอ ร้านบิง ร้านไหนอ่ะ ไอ้ปางไม่รู้จักอ่ะ
ห้าแยกอ่ะ
ฮะ
ห้าแยกอ่ะ
ห้าแยกกับปาง คอฟฟี่บิงอ่ะคอฟฟี่บิงอ่ะ ห้าแยกอ่ะ ตอนไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จ๋าเนี่ย จะมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยเพราะว่า เมื่อคืนพวกเราทั้งสี่คนไปกินหมูกระทะกันค่ะเนี่ยท้องก็ยังแบบว่าไอ้ปันเนี่ย2 รอบแล้วปันเมื่อคืนใช่ปะ แล้ววันนี้อีกรอบเข้ายัง
ยัง
พี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว3 รอบ
แต่ว่าไม่ได้ท้องเสียนะ
เมื่อเช้าเนี่ย2 รอบตอนนี้ยังรู้สึกแบบ ยังต้องไปให้สักอีกรอบหนึ่งอะคือท้องไส้เรามันไม่ค่อยแบบ รับอะไรอย่างนี้อ่ะ เมื่อวานกินอะไรนะ น้องกุ้งดองด้วยล่ะค่ะเมื่อวานกินกุ้งดองซีอิ๊ว แล้วพี่จ๋าแกมาเมื่อวานแกมาเลิกงาน4 โมงใช่ไหม เลิกงาน4 โมง แกมาถึงนี่ประมาณ6 โมง กินเสร็จ ประมาณ2 ทุ่ม แล้วไปต่อด้วยร้านขนมหวานแต่ร้านขนมหวานเขาไม่มีหน้าร้านก็ให้มากินที่บ้านแกออกจากที่นี่4 ทุ่มออกจากพนัส4 ทุ่มเพราะแกมีงานเที่ยงคืน เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าแล้วแกต้องมาถึงที่เนี่ย11 โมงเพราะว่าวันนี้แม่อนุชเขานัดไปกินข้าวค่ะ ก็เดี๋ยวมีพี่จ๋าด้วยแต่ไม่รู้ว่าพี่จ๋าเนี่ย แกมาแกก็ต้องมาแหละเพราะว่าแกรับปากไปแล้วอะ แต่แกก็ไม่รู้ว่าแกได้หลับหรือยังวะน้อง <laughs> ไม่รู้ว่าแกได้หลับหรือยังเว้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าแกได้หลับหรือยัง
เอ้าน้องชักเสียบนี่อยู่แล้วเหรอ
ใช่เขาเสียบไว้ บางก็มาได้เนี่ยมันไม่ได้ไกลเลย เขานัดเที่ยงอะ แต่ตอนนี้ยังไม่เที่ยง ยังมีเวลาอยู่
กี่โมงอ่ะ
11:14 น.แต่
11 โมงแล้วเหรอ
ใช่ ทำไมแต่พี่จ๋าไม่มีวี่แววเลยตอนเนี้ย
ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย
เอาอย่าให้เขารอนานเดี๋ยว
แกตื่นหรือยังก่อน
แต่พี่จ๋าไม่มีวี่แววเลยตอนเนี้ยคือแบบ
เพราะแกบอกว่าจะมาถึง11 โมง
แกบอกว่ามาถึงก่อน11 โมงอ่ะหวัดดีค่ะ คือหนูก็เพิ่งตื่นเมื่อ10 โมงนี่เองค่ะ เพราะเมื่อคืนนอนกันดึกมากหนูท้องแบบอันเนี้ยใช่พี่จ๋าแกเงียบเลยอะตั้งแต่เมื่อคืนแกบอกว่าแกถึงอะน่าจะน็อกหรือเปล่าแต่แกบอกว่าแกจะมาเพราะว่าแม่แกชวนแล้วว่าแกน่าจะมาอยู่มั้ง แต่แกเงียบเลยนะแกไม่ได้ตอบเลยนะ
เออแกไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกใช่ไหม
ตั้งแต่เมื่อเช้าอะ น้องก็ มากินได้นี่ตอนเที่ยงอะมะปาง หมูกระทะหลายรอบคุยเรื่องอาหารและท้องจ้ะใช่ คุยเรื่องอาหารและท้อง
เดี๋ยวปักตะกร้ายัง
ยังไม่ได้ปักตะกร้าเลยเอ้ยไหนไหนก็ปักตะกร้าหน่อยวันนี้พี่มิ้นจะออกไปข้างนอกมันจะได้ เอาไปส่งในหลายกระปุกหน่อย เอาไปส่งหลายๆกล่องหน่อยจ้า ไหนๆก็ไปละ ฝากซื้อคุกกี้จะเหลือแค่3กระปุกแค่นั้นแหละค่ะคุกกี้จะเหลือแค่3แล้วจากนั้นคอนเฟกเหลือประมาณ13กระปุกเหรอ13หรือ16กระปุกเนี่ยแหละค่ะ คือตอนเนี้ยไม่รู้ว่าใครได้คุกกี้กับได้ขนมไปผิดยังไงก็แจ้งได้นะคะเดี๋ยวอาจจะมีการสับเปลี่ยนให้ เนาะยังไงก็ฝากพี่ๆกดหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูจะได้แพ็คแล้วก็เอาออกไปส่งเลยเพราะว่าให้มันหมดตะกร้าไปเลยพี่เนี่ยมันเหลือแค่ไม่กี่กระปุกพอดีมันมีพี่เบนเขาสั่งมา แล้ว ก็เดี๋ยวจะไปส่งของพี่เบนแล้วก็เดี๋ยว จะได้เอาไปส่งของพี่ๆด้วย จะได้ไปทีเดียวรวดเดียวเลยจบ หนูยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ปันแต่งหน้าก่อน ให้พี่ปันแต่งหน้าให้
คิ้วกำลังมาแป๊บนึงนะ
คิ้วกำลังมา แกเงียบเลยนะป้า
เออไม่ลองทักหาแกดูเป็นไรเปล่า
ก็ทักแล้วทักในกลุ่มแล้ว
อ๋อทักไปแล้วเหรอ
ทักตั้งแต่เช้าแล้วไอ้ปางถามตั้งแต่เช้าแล้ว นอนกันนอนดึกมากอะค่ะตาบวมเลย แล้วตายังไม่ตื่นเลยเนี่ย วันหยุดเนาะแบบ พอนอนดึกจริงๆก็นอนไม่ไหวอะค่ะเต็มที่ก็แค่ ตี 1อะ ถ้าไม่ติดละครจริงๆก็ตี 2ไม่แต่งก็สวยเหรอ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราติดละครนะเราจะดูแบบม้วนเดียวจบเลย เราจะดูแบบม้วนเดียวจบเลย พี่ๆลองกดสั่งในตะกร้านะคะจะได้แบบว่าเอาไปส่งทีเดียว เอาไปส่งทีเดียวเลย เฮ้ย แล้วพรุ่งนี้ ตื่นสายได้แต่ว่า พี่พายฝากกดคุกกี้หน่อยขอคอนเฟกหน่อยแค่ อะไรนะน้องพรุ่งนี้ต้องไปเลือกตั้งต้องจริงๆอ่ะถ้าไปเช้ามันจะดีมากๆเลย ถ้าไปตอนบ่ายคนต้องเยอะมากๆเลย
พรุ่งนี้เลือกตั้งอีกแล้วเหรอ
จัดไปครับขอบพระคุณนะคะมีพี่ๆกดยืนยันมา1ออเดอร์ของใครนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สั่งแล้วค่ะอุ้ยขอบพระคุณนะคะน้องแนนโอ้ยขอบคุณน้องแนนมากๆเลยเป็นไงบ้างลูกชายชอบไหมบอกเลยว่า อร่อยมาก โทรศัพท์น้องอยู่ไหนป้าแก
อยู่โต๊ะนั่นน่ะ
สั่งแล้วครับขอบคุณครับพี่ก๊อฟ ป้าแกยังไหวอยู่ป่ะเนี่ย
เออ แอบหลับปั๊มปะเนี่ย
จริงๆไม่ จริงๆถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนมาก็ได้ ตื่นเช้าวันหยุดยังไงก็สวยอ่ะขอบคุณครับพี่โอ แกยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ คิดว่านะเพราะว่าแกทำงานเที่ยงคืนใช่ปะ แล้วแกก็ต้องอยู่ถึงเช้าถูกต้องปะ
อืม
แล้วแกจะมายังไงให้ทัน
ฉันว่าแกไม่ไหวหรอก
เออฉันก็ว่าแกไม่ไหวเดี๋ยวลองโทรหาแกก่อนดิ
แล้วเดี๋ยวนี้พอบอกแก่แกก็ไม่ปฏิเสธแล้วด้วยนะ
เออ
ยอมรับอย่างเต็มประตู
คุกกี้ในตะกร้าไม่มีนะคุกกี้ในตะกร้าหมดแล้วเหรอคะ
คุกกี้ในตะกร้ามีแค่สามอัน
เดี๋ยว มีแค่ 3กระปุกค่ะ
หมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวดูให้ดูยังไงอ่ะ ดูไม่เป็นอ่ะ
จะมีเฉพาะแบบสามกล่องอะ ออเดอร์เดียวจบ
เที่ยงกว่าว่าแม่อะไร คนละอันเหรอ อ๋อแล้วฉันจะโทรหาตัวเองทำไมเนี่ย คุกกี้ไม่มีฝากซื้อคอนเฟกได้เลยค่ะ คุกกี้หมดแล้วขอบพระคุณมากๆเลยจ้า เอาคอนเฟกให้หมดไปเลย ฉันว่ายังไม่ตื่นหรอก คือสะบัดสะบอมกันมากเลยถ้าพูดตรงๆก็คือว่า
ฮัลโหล
ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
เธออยู่ไหนล่ะ
อยู่ห้อง
อ้าวแล้วเธอไม่มาไง
ไปเดี๋ยวเธอไปกินข้าวกันก่อนเลย
อ๋อมาไม่ทัน
ถ้าแม่เขามาน้องไปก่อนเลยเออเออ
ไม่ทันใช่ไหม แล้วพี่จะถึงกี่โมงอะหรือว่ายังไม่มาหรือจะมาตอนบ่ายๆอ๋ออ๋อโอเคโอเคได้ถ้าถึงแล้วก็บอกนะเผื่อยังไม่ออกจากร้านจะได้ไปกินข้าว เออเออโอเค กำลังตื่นเนี่ย กำลังตื่นแล้วก็บอกว่า กำลังจะออกมา ก็คงไปกินข้าวไม่ทัน แต่ก็
ประมาณนู่นอ่ะบ่าย
เดี๋ยวตามมาแล้วก็เลยบอกว่าถ้าไม่งั้นก็ ถ้าถึงแล้วก็โทรมาบอกเผื่อยังอยู่ร้านอยู่ สั่งแล้วครับขอบคุณนะคะพี่ไผ่ขอบคุณพี่ไผ่มากๆเลยครับ คือถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อะพวกหนูมันเหมือนแบบว่า เหมือนวันหยุดแบบ
พลังงานหมดอ่ะ
คือมันพอหนูอะเฝ้ารออะ อันนี้เราคนทำงานเว้ยเราอะเฝ้ารอวันเสาร์มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างปันมันก็เป็นเหมือนวันปกติของเขาไง
หรอ จริงเหรอ
ก็น้องก็เป็นวันปกติปะ อ้าย น้องเฝ้ารอวันเสาร์อาทิตย์ไหม
ก็เสาร์อาทิตย์ฉันก็ไม่ได้ขายของไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้ทำอะไรไง
อ๋อ
ก็ชิลไงไม่ต้องซักผ้า
เออ อุ้ยมู มูมู
แล้วทุกวันจะต้องแบบตื่น
ใช่เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์อะน้ำมันไม่มา
ใช่นะมันไม่
ถ้าปันไม่ซักผ้าจันทร์ถึงอันเนี้ยก็ซักทีเดียวเสาร์อาทิตย์ไม่ได้อะน้ำไม่ไหลอะเนี่ยหนูนะอาบน้ำนะหนูอาบชั่วโมงกว่านะ กว่าจะอาบน้ำเสร็จอะน้ำแบบไหลช้ามาก ไหลช้ามากเลย พี่จ๋ามาไม่ทัน แล้วหนึ่ง ไอ้ปางยังไม่รู้แล้วหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวกับป้าอีกรอบก็ได้ ไปร้าน
จะได้ไปทางอื่นไง
ไปร้านนั้นไหม
บางแสนเหรอ
ไปบางแสนเหรอ นางส่งอะไรไม่รู้บัวลอยมา
ไม่รู้ บัวลอยน่านอ่ะ
ไม่ใช่ที่บางแสนนี่แหละ แต่ฉันไม่อยากจะคิตตี้อีกรอบนะ
แม่วันนี้ต้องแต่งตัวสวยๆก่อน
ทำไม
เพราะว่า
เพิ่งสั่งยาไปให้ติดที่บ้านนะคะน้องมินโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่โอ โอ้ยมูมูนี่ทำไมชอบกัดจังเลยเนี่ยไปนอนได้แล้วไป
แม่ฉันน่ะชาอะไรปวดตามข้อนิ้วอ่ะมันแปลว่าอะไรวะน้อง
ก็ปวดตามข้อนิ้วไงก็เป็นพวกขาดวิตามิน
เขาต้องกินอะไรวะ แต่ปวดชาตามข้อทุกวันอ่ะ
โอ๊ย ต้องไปหาหมอ
จะไปแล้ว
หมอว่าไงนะ หมดหรือยังคะในตะกร้าหมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังจ้า
วันนี้อยากออกบ้านมากเลย
อะไรนะ
อยากออกมากเลย
หนูออกไม่ได้หรอกแมวก็ยังออกบ้านไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงพี่ไม่อยู่เพราะว่าหนูกลับมา กี่โมงก็ไม่รู้ คนไม่อยู่ โมโม น้อยก็งดออกจากบ้าน นี่จะครึ่งแล้วนะพี่กวาง
ไม่ขึ้นหน้าละ
ได้ครึ่งหน้าละ อุ้ย โม ฝากกดในตะกร้าหน่อยนะคะให้หมดไปเลยเดี๋ยวมิลันจะได้ไปส่งทีเดียวเลยค่ะ มิลันจะได้ไปส่งทีเดียวเลย เหลือกี่กระปุกคะเนี่ยน้องดูได้ไหมพี่มิ้นดูไม่ได้เลยอะ น้องๆหนูๆต่างเอ็นดูรายการสุขสันต์ดูได้ไหมจ๊ะ โอ๊ย น้องมูมู น้องมูมูเป็นแมวประจำตัวของพี่มีน น้องมูมู น้องดื้อเหมือนใครน้องดื้อเหมือนพี่กวางแต่เป็นแมวประจำตัวพี่มิ้นนะคะ น้องไม่ให้พี่กวางเป็นคนอุ้ม มูมูนี่มันชอบกัดเดี๋ยวเอาไม้ตีก่อน หยุดเลยนะ
ทำตัวน่าสงสาร
โดนใส่อะไรหรือเปล่า เฮ้ยมันกลัวเว้ย มันง่วงแล้วเนี่ยง่วง มันง่วงแล้วเนี่ย ทำตาติ๊บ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 
เดี๋ยวเสื้อถ้าว่างเดี๋ยวนับยอดเลย
น้องแฟนคลับเธอทักมา
แฟนคลับเขาใครอีกอะ มีด้วยเหรอเขามีแฟนคลับด้วยเหรอ
มีสิ แฟนคลับเฉพาะตัวน้อง
เขามีแฟนคลับเท่านั้น
ใช่ อย่าลืมกด เรียนวิชามาจากพี่มี่ใช่เลยค่ะ
แต่งหน้าก่อนนะจ๊ะอาจจะยังไม่ได้ตอบนะจ๊ะ
ฝากกดติดฝากกดสั่งซื้อในตะกร้าด้วยนะคะฝากกดตะกร้านี่สั่งซื้ออะไรวะน้อง <laughs> ฝากกดสั่งซื้อในตะกร้าด้วยนะคะ ฝากสั่งคอนเฟกฝากสั่งคอนเฟกด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวมิลานจะต้องลงไลฟ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแพ็คมูอุ๊ย เลือดออกอีกแล้วมูมู โอ้ยมูมู
ตัวเดียวอะที่ไม่ได้ตัดเล็บอะ
ถอยเลยนะถอยเลยนะ ไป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 หาพี่ปังไป โอ้ทุกคนเป็นไงบ้าง จะกลับมาสภาพเดิมไหมจ๊ะ มันกลัวที่ไหน
<laughs> น้องไม่เคยจริงเนี่ย
เขาไม่อยากตีมันอ่ะเขากลัวมันเจ็บอ่ะ
มันก็เจ็บอยู่แล้วมันจะได้จำไหม
เขารู้ว่าการลงโทษมันคือการเจ็บอ่ะ แต่มันก็ไม่เคยจำเราเห็นน้องตีมันมันก็ไม่เคยจำเลยอ่ะเราว่ามันเลยไม่มีประโยชน์อะไรให้มันเจ็บตัวไปเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
ก็เรื่องจริง
มันไม่ใช่คนน่ะ ที่จะต้องรู้อ่ะ มันมึนอ่ะ ทำไมไม่เหมือนแมวตัวอื่นบ้าง ใครสนใจไหมจ๊ะมูมู มูมูให้ฟรีให้มูมูฟรีหนึ่งตัว แต่นางน่ารักนะ นางรู้เรื่องนะมูมูอ่ะ แต่นางจะไม่ค่อยให้ปันกอดหรอก แต่ถ้ามะลินี่เขาชอบปัน เขาจะไปนอน
มาลีมันติดฉันตั้งแต่เด็กแล้ว
เขาจะไปนอนไปอะไร อย่างมูมูนี่ถ้าถามว่าติดกับมิลันจริงๆก็น่าจะติดตอนที่นางทำหมันนะคะ
อืม
นอนแล้วก็เลยติดไปเลยแต่ดำนี่อ้อนคนดำอ่ะ แม่น้อยเหรอแม่น้อยเมื่อกี้ก็นอน ตัด นางอะอยากจะออกไปข้างนอกค่ะ นางอะอยากจะออกไปข้างนอกมากเนี่ย
ออกไปนาน
ที่ได้ยินทำเสียงเนี่ย คือมิลันกับปันน่ะจะต้องออกไปข้างนอกตอนเที่ยงถ้าเราปล่อยนางไปอ่ะแล้วนางเจอหมาไล่มาไม่มีใครเปิดประตูให้นาง เลยไม่ปล่อยนางออกไปอะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่า
มันออกไปนานเวลาออกไปนาน
ใช่เวลานางออกไปนางออกไปนานถ้าสมมติว่า เราอยู่บ้านอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดให้รอเดี๋ยวนางก็กลับมาแล้วตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยสมมุติว่าเราปล่อย
อืม
นางไปใช่ปะเนี่ยเห็นไหมนางมาร้องเนี่ย
อยากออกอยากออก
เราปล่อยนางไปอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ นางกลับมาแล้วมันไม่มีคนอ่ะเอ็นดูนางค่ะ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
ตาคลึ้มคลึ้มตาคลึ้มคลึ้มน้องอยากนอนน้องอยากนอน ขอดูน้อยหน่อยน้อยตัวใหญ่มากน้อยมาพี่เขาขอดูเฮ้ยทำไมปากหนูเป็นงั้นอะน้อย น้อยน้อยอยู่ตรงนี้ลูกเนี่ยอยู่ตรงนี้ลูกเฮ้ย มันไม่ได้เหรอพี่ดูมะลิมันทำไอ้มู่มันทำดิ เฮ้ย
ลูกก็พอมู่
มันไม่ให้อะไรเลยเนี่ยมันไม่ให้อะไรกับใครเลยเนี่ยมูมูอ่ะ มูมู โอ้ย โอ้คุณหนูคะนี่นะคะนี่เป็นการเกาคางนะคะ นี่เป็นการเกาคางคุณหนูนะคะนี่ค่ะเป็นการผ่อนคลายนะคะ โอ้คุณหนูไม่พอใจแล้วคะคุณหนูโมโหร้ายแล้ว คุณหนูโมโหร้าย คุณหนูไม่พอใจในการฝีมือการนวดเหรอเจ้าคะ เดี๋ยวจะดู
มาแต่งหน้าค่ะ
บายแล้วเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปแพ็คของก่อน ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน พอดีครีมมันหมด แป้งพับหมดก็เลยใช้แป้งพับปัน แต่ปันเขาใช้ส่วนผสมหลายอย่าง อะไรก็ไม่รู้อะไรรองพื้นกับอะไรนั่นน่ะ ไปแล้วนะคะ ยังไงก็กดสั่งซื้อด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้าพูดบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 มันดื้อจริง อ่ะ กดยังไง
Other countries.